ขอบคุณดอกไม้นะคะ4 ล้าน follower ใน TikTok ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
เอ้ยลูกศิษย์เก่งมาก เก่งมากครับลูกศิษย์
ลูกศิษย์อะไรครับ
ลูกศิษย์น้องเบสไง
หืม
ต่อไป F sharp
ให้หนูจับได้ไหมหนูจับแล้วเดี๋ยวพี่ดิด
หนูหมากัด หนูหมากัด
ฮะ
หนูหมากัดอะ
หนู
อ่ะ หนูจับคอร์ดพี่ดีดอย่างเดียว
พี่ดิด
one two three เวลาจะหมดแล้ว one two three
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว